ช่อง krunan channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ ตั้งแต่ชั้นป .4 เลยนะครับ Incredible English 4 นะ
มาแปลกันต่อนะครับ กับหนังสือ Upbeat 6 ม.6 นะครับ วันนี้สอนให้จบ 120 เลยนะครับนะเหลืออีก 4 หน้า 5 หน้า ต่อไปหน้า 116 นะครับ ก็ยังเป็นนวนิยายวรรณคดีนะครับนะ Literature Corner หน้า 116 เรื่องโรบินสันครูโซนะครับ โรบินสันครูโซนะครับ แต่งโดยแดเนียลเดฟูนะครับ ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วง 1 ปี 661 1660 กับ 17 ถึง 1731 Was an important English author นะครับ ก็เป็นนักประพันธ์ชาวอังกฤษที่สำคัญคนหนึ่งเหมือนกัน Who many consider to be one of the founder of the English novel ซึ่งก็ได้รับการคัดเลือกนะครับนะให้เป็นผู้ก่อตั้งนวนิยายของอังกฤษนะครับนะ during his lifetime ในช่วงชีวิตของเขาเองนะครับนะแดเนียล He published some 200 works of non-fiction and 2,000 short essays, as well as his novel and other works of fiction. เขาได้ตีพิมพ์นะครับนะคำศัพท์นะครับ200 คำเกี่ยวกับการเขียนหนังสือแบบสารคดีนะครับ ที่ไม่ได้เป็นนวนิยายนะครับนะ non-fiction และก็เขียนบทความนะครับสั้นๆถึง 2,000 บทความนะครับ ที่เป็นนวนิยายและก็เป็นงานเขียนแนวจินตนาการนะครับนะ work for fiction. His many works reflect his own varied interests and experience. งานของเขานะครับนะทั้งหมดนะครับหลายๆอย่างหลายๆชิ้นงานนะครับได้ reflect ได้นี่มีปฏิกิริยาโต้กลับนะครับต่อตัวเขานะครับต่อความสนใจต่ออันน่าสนใจนะครับ และก็ประสบการณ์ของเขาเป็นอย่างดียิ่ง After he left university หลังจากที่เขาจบมหาวิทยาลัยนะครับ he became involved in trade and politics. เขาไปยึดอาชีพนะครับนะในการเป็นพ่อค้าแล้วก็เป็นนักการเมืองก่อนนะครับนะ and traveled widely in Europe แล้วก็เดินทางไปทั่วยุโรป publish his first poem และแล้วนะครับเขาก็ได้ตีพิมพ์นะครับ บทกลอนของเขาขึ้นมาเป็นครั้งแรกในปี 1701 His most famous novel, Robinson Crusoe นวนิยายเรื่องที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเขานะครับ ก็คือเรื่องโรบินสันครูโซที่เรากำลังจะแปลกันต่อไปนี้ Was published in 1719 ในปี 1719 นะครับ When he was 60 years old ตอนนั้นเขาอายุ 60 แล้ว and was partly based on the memoirs of traveler and castaway ซึ่งนะครับนะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของพื้นฐานแห่งความน่าทรงจำอย่างยิ่งนะครับของนักเดินทางคนหนึ่ง ผู้ซึ่งเจอกับสภาวะของเรืออับปางนะครับนะ Castaway Robinson Crusoe is about a young Englishman who dreamed of going to sea. นวนิยายเรื่องโรบินสันครูโซนะครับ เกี่ยวกับชายหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งนะครับ ผู้ซึ่งต้องการที่จะออกเรือในทะเล When his father refused to let him make even that journey, he ran away to sea. เมื่อคุณพ่อไม่อนุญาตนะครับ ในการที่ให้เขาออกเดินเรือไปในทะเลนะครับ เขาก็ยังไม่วายนะครับ หนีไปเลยนะครับนะหนีไปในทะเลโดยมีเรือลำหนึ่ง และแล้วการหนีไปของเขาก็เจอปัญหาจริงๆนะครับ A terrible shipwreck เรืออับปางนะครับนะเรือแตกเรืออับปางอย่างน่ากลัวทีเดียว ได้ปรากฏขึ้นกับโรบินสันครูโซนะครับ และแล้วเขาก็ end up on a desert นะครับเขาก็ถูกน้ำพัดพานะครับนะ ไปเกยตื้นอยู่ที่นะครับทะเลทรายแห่งหนึ่ง เป็นเกาะทะเลทรายแห่งหนึ่ง With a few supplies from the shipwreck และแล้วก็เพียงแค่อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยนะครับ เล็กๆน้อยๆที่ติดตัวมาจากเรืออับปางนั้น He built a house นะครับเขาได้สร้างบ้านขึ้น a boat and a new life สร้างเรือขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตใหม่ในเกาะทรายแห่งนั้น Crusoe has many adventures เขาได้ประจนภัยอย่างมากมาย and even rescues a native who eventually became his servants. และเขาก็ได้ช่วยนะครับนะผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองในเกาะนั้นนะครับนะแล้วในที่สุดชายคนนั้นก็มาเป็นคนรับใช้ของเขา ชื่อว่า Man Friday นะครับ 27 years after the shipwreck, Crusoe is finally rescued. เป็นเวลาติดเกาะอยู่นั้นอยู่ถึง 27 ปีนะครับนะโรบินสันครูโซในที่สุดเขาก็ได้รับการช่วยเหลือแหมไปติดอยู่ 27 ปีนะครับ นานมากๆ โอเคครับ ดังนั้นมาแปลนะครับส่วนหนึ่งนะครับนะของเรื่องโรบินสันครูโซนั่นก็คือตอนที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับนะ The Earthquake นั่นก็คือ I had found a cave to live in and had spent 3 or 4 months building a wall around its entrance เป็นส่วนหนึ่งของนวนิยายนะครับนะตอนที่เกิดแผ่นดินไหวนั่นก็คือ I ในที่นี้คือโรบินสันครูโซนะครับ had found a cave ได้ไปเจอถ้ำแห่งหนึ่งนะครับนะในเกาะที่เรืออับปางแล้วก็ไปติดเกาะนั้นอยู่ แล้วก็ใช้เวลา 3-4 เดือนนะครับนะในการสร้างกำแพง ล้อมรอบถ้ำแห่งนั้นนะครับนะประตูเข้านะครับทางเข้าของถ้ำแห่งนั้น It means that I had to enter my home by using a ladder. นั่นก็คือหมายความว่าเขาต้องการสร้างกำแพงกั้นนะครับนะ แล้วก็เขาก็จะอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนั้นนะครับนะ โดยทำเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ But at least I would be safe from the wild animal. และเขาก็จะได้ปลอดภัยนะครับนะ เพราะสร้างกำแพงสร้างบันไดนะครับ สร้างกำแพงกั้นไว้แล้วกับประตูทางเข้า เพื่อปลอดภัยจากสัตว์ป่า And any other creature which may live on the islands. และเพื่อป้องกันนะครับสัตว์อื่นๆนะครับนะที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนั้นจะมาทำร้ายเขา สวัสดีนะครับนะมีท่านผู้ชมทักทายมานะครับ คุณที่ใช้ชื่อย่อว่า UWU นะครับ บอกว่าสวัสดีค่ะ ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากมากครับผม ขออภัยด้วยนะครับนะที่คุณครูหันไปอ่านช้านิดหนึ่ง ไปต่อนะครับผม When I had finally finished building เมื่อฉันสร้างนะครับนะที่พักอาศัยเสร็จสิ้น I pitched my tent นะครับ ฉันก็ไปกางเต็นท์อยู่นะครับนะหน้าที่พักแห่งนั้น In the space between the cave mouth and the wall สร้างอยู่ในระหว่างนะครับนะที่ว่างที่ปากทางเข้าถ้ำซึ่งเป็นที่แทนบ้านนะครับนะ แล้วก็ที่กำแพงนะครับนะที่สร้างเอาไว้ป้องกันไม่ให้สัตว์เข้ามา And felt very comfortable and content นะครับฉันรู้สึกนั้นสะดวกสบายมากนะครับนะแล้วก็รู้สึกพอใจนะครับ content ในที่นี้ไม่ได้เป็นคำนามนะครับ ไม่ได้แปลว่าทำคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ แต่แปลว่าพอใจ However อย่างไรก็ตาม this feeling did not last long ความรู้สึกอันนี้นะครับ ที่ว่าพอใจและสะดวกสบายนะครับกางเต็นท์ตากลมนอนเล่นๆนะครับ มีความพึงพอใจอยู่ได้ไม่นานนะครับนะ not last long และแล้ว the very next day นะครับนะหลังจากนั้นไม่นานนะครับ when I was busy in my new home ซึ่งฉันกำลังวุ่นอยู่นะครับนะอยู่ในถ้ำนะครับ ในบ้านหลังใหม่ ถือว่าในถ้ำนี่ถือเป็นบ้านหลังใหม่ Just inside the entrance to the cave ซึ่งอยู่ที่ประตูทางเข้าเองนะครับนะ ในถ้ำ I saw some earth falling from the roof of my cave. ฉันก็หันไปเห็นนะครับนะ earth ในที่นี้คือก้อนดินนะครับนะกำลังหล่นลงมาจากหลังคาของถ้ำ And I heard two of the supporting posts which I had put up. แล้วก็ได้ยินเสียงนะครับนะหนึ่งในสองเสียงเสานะครับ post ในนี้แปลว่าเสานะครับนะเสาค้ำนะครับ supporting ที่ใช้ค้ำอยู่นั้นนะครับสองเสาส่งเสียงดังเอียดอาร์ขึ้นมานะครับ which I had put up ซึ่งฉันได้ปักเอาไว้เพื่อค้ำนะครับนะค้ำหลังคาเอาไว้ Make a frightening ทำให้ฉันตกใจกลัว cracking noise มีเสียงดังเอียดอาร์ขึ้นมา I was afraid that the roof of the cave was about to fall in and bury me alive. ฉันตกใจกลัวนะครับนะเพราะว่ากลัวหลังคาถ้ำจะถล่มลงมาแล้วก็ทับลงมา bury me alive เป็นสำนวนนะครับ นั่นก็คือฝังฉันทั้งเป็นเลย So ดังนั้น I ran to my ladders and climbed over the wall to get clear of any falling rocks which might roll down the hill. ดังนั้นฉันก็วิ่งออกจากถ้ำนะครับนะแล้วก็ขึ้นบันไดที่ฉันทำไว้นะครับ และปีนขึ้นไปบนกำแพง ที่ฉันสร้างเอาไว้เพื่อป้องกันสัตว์นะครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจนะครับว่าไม่มีหินก้อนใดก้อนหนึ่งตกลงมาใส่ฉันนะครับนะจากหลังคาหรือจากที่สูง The moment I stepped down onto the ground และก็ในขณะนั้นนั่นเองนะครับ ที่ฉันกำลังก้าวเท้าลงจากกำแพงนะครับ มายังสู่พื้นนั้น I realized that the terrible earthquake was taking place. ฉันรู้ตัวได้ทันทีว่านะครับ เกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วนะครับนะ The ground I was standing on shook three times on shook ตัวที่ครับไม่ใช่ shock shook ซึ่งเป็นช่องสองของ shake นะครับนะสั่น ฉันก็ยืนอยู่นะครับ บนแผ่นดินที่สั่นไหวนั้นนะครับ สั่นขึ้นมาสามครั้งนะครับนะ With a pause of about 8 minutes between each tremor. ในการสั่นแต่ละครั้งนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ในระหว่างนะครับ ประมาณสัก 8 นาทีนะครับนะ ใน 3 ครั้งนั้นนะครับนะใช้เวลา 8 นาที The shaking was so strong นะครับ สั่นนั้นก็เริ่มสั่นแรงขึ้นนะครับนะ That it would have brought down the strongest building in the world. Brought down นะครับก็คือทำให้ตึกนะครับนะอาจจะตึกที่แข็งแรงนะครับนะ strongest ที่คิดว่าแข็งแรงที่สุดแล้วนะครับ อาจจะทำให้ล้มลงนะครับ พังลงก็ได้นะครับนะความสั่นนั้นแรงมาก Huge waves were crashing แล้วก็หันไปดูที่ทะเลนะครับนะคลื่นมหึมาก็กำลังกระทบชายฝั่ง on the shore นะครับ and making a terrible noise แล้วก็ส่งเสียงนะครับนะดังเสียงคลื่นซัดชายฝั่งนะครับ As the earthquake shook the water เพราะการแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับนะได้ทำให้น้ำนะครับในทะเลนั้น shook นะครับก็คือน้ำเคลื่อนน้ำสั่นน้ำกระเพื่อมนะครับนะ I think that the shock must have been stronger under the water than they were on land. และโรบินสันครูโซนะครับก็คิดกันในใจนะครับนะว่าการสั่นแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับนะในน้ำน่าจะรุนแรงกว่าที่อยู่บนบก ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจอยู่บนบกนะครับ The experience frightened me so much ประสบการณ์อันน่ากลัวครั้งนี้นะครับนะทำให้ฉันตกใจกลัวเหลือเกิน That I was stunned ซึ่งฉันตะลึงตกใจกลัวนะครับนะ ตกใจกลัวอย่างมาก stunned and could do nothing but stare around me และก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับนะไม่สามารถทำสิ่งใด ๆ เลย แล้วก็มองไปรอบๆตัวเอง I felt sick from the shaking of the earth. ฉันรู้สึกป่วยหรือว่ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมาทันทีเลยนะครับ จากการที่แผ่นดินสั่นไหวครั้งนี้ As if I was in a boat on a rough sea เปรียบประดุจดังว่าฉันอยู่ในเรือที่ถูกคลื่นนะครับนะอันรุนแรงกระแทกนั่นเอง Then suddenly ทันใดนั่นเอง I heard a crash as rock fell from the hill ก็ได้ยินเสียงนะครับนะหินก้อนใหญ่นะครับ กลิ้งตกลงมาจากเนิน And I was filled with fear แล้วก็ฉันก็เต็มไปด้วยความกลัว I was worried that my months of work would have been destroyed in a few minutes. ฉันก็กังวลนะครับนะว่าที่พักหรือสิ่งต่างๆกำแพงต่างๆ ที่ฉันอุตส่าห์ทำมา 4-5 เดือน 3-4 เดือนนี้นะครับ จะต้องถูกทำลายหายไปในชั่วพริบตาไม่กี่นาทีนี้หรือไม่ And that my few belongings would be destroyed และทรัพย์สมบัติของฉันต่างๆนะครับ belonging นั้นอาจจะถูกทำลายไป This thought การคิดแบบนี้นะครับ made me so sad ทำให้ฉันเศร้ายิ่งขึ้น that I felt my heart in a sink in my chest ซึ่งเป็นสำนวนนะครับนะถ้าแปลตรงๆ แปลว่าหัวใจของฉันนั้นจมดิ่งลงไปในหน้าอก แต่สำนวนนี้หมายถึงว่าเสียใจนะครับกับเหตุการณ์รู้สึกเศร้านะครับ แล้วก็ผิดหวังนะครับกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ I sat on the ground until I was sure that the earthquake had stopped. ฉันก็เลยนั่งลงที่เต็นท์แห่งนั้นนะครับ จนกระทั่งมั่นใจว่าแผ่นดินไหวนั้นได้หยุดแล้ว When there was no shaking for some time เมื่อไม่มีแผ่นดินสั่นสะเทือนแล้วนะครับนะ And it seemed that my wall had not been damaged แล้วก็มั่นใจนะครับหันไปดูกำแพงที่ทำเอาไว้ ก็ไม่ได้พังถล่มเสียหายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ด้วยแผ่นดินไหว I began to feel my courage returning ดังนั้นฉันก็เลยเกิดความมั่นใจเกิดความกล้าขึ้นมานะครับนะแทนที่ However อย่างไรก็ตาม I was still afraid to go back into my cave in case the roof collapsed on the top of me แต่ฉันก็ยังกังวลอยู่นะครับ ยังไม่กล้าเข้าไปในถ้ำอันเป็นที่อยู่อาศัยของฉันนะครับ เพราะกลัวว่าหลังคามันยังจะถล่มลงมาทับฉันนะครับ I didn't know what to do ฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี As I sat there ในขณะที่ฉันกำลังนั่งอยู่ที่นั่นนะครับ the sky became gray and rain clouds gather overhead แหงนขึ้นไปดูบนท้องฟ้านะครับ เมฆก็เริ่มครึ้มนะครับ แล้วฝนเมฆก็รวมตัวกันนะครับนะ เหนือศีรษะของฉันครึ้มนะครับนะ The wind began to blow ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้น and grew stronger and stronger แล้วก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ until จนกระทั่ง in no more than half an hour ไม่เกินครึ่งชั่วโมง A wrathful hurricane was brewing และแล้วพายุเฮอริเคนอันน่ากลัวก็ถล่มเข้ามา The sea was roars ทะเลนะครับนะก็บ้าคลั่งไปด้วยคลื่น and trees were being pulled up by their roots แล้วก็พัดต้นไม้นะครับนะ ถอนรากถอนโคนนะครับนะ It was a terrible storm มันเป็นพายุที่ย่ำแย่มากๆ After 3 hours หลังจากนั้น 3 ชั่วโมง the wind dropped and the rain started ลมเริ่มสงบนะครับ แต่ยังไม่วายนะครับ ฝนเริ่มตกแทนที่อีกนะครับ พอลมเริ่มสงบ Through all this นะครับ ด้วยเหตุการณ์อันนี้ผ่านไปเรื่อยๆ I stayed sitting on the ground afraid to move ฉันก็ยังนั่งอยู่บนพื้นแห่งนั้นนะครับนะ กลัวไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวไปตรงไหนเลย Suddenly เผื่อว่าขาดหายไป Suddenly นะครับทันใดนั่นเองนะครับ I realized that ฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่า this strange weather must be a result of the earthquakes and therefore it must mean that the earthquakes was over. นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดเช่นนี้นะครับคือมี แผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็มีลมพัดแรงพร้อมกันนั้นก็มีพายุเฮอริเคนเข้ามา น่าจะเป็นเพราะเหตุการณ์ เนื่องจากแผ่นดินไหวต่อเนื่องมานั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้แผ่นดินไหวก็ได้ จบลงแล้วนะครับนะหยุดแล้ว If I was right ถ้าเกิดว่าฉันโอเคแล้วนะครับนะ ฉันไม่เป็นอะไรแล้ว then it was safe to return to my cave ฉันก็คิดขึ้นมาว่า น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับนะในการที่จะกลับเข้าไปยังถ้ำนะครับนะซึ่งเป็นที่อาศัยของฉันนะครับ I felt happier at this thought เมื่อคิดเช่นนี้นะครับ ก็ทำให้ฉันมีความสุขขึ้น นะครับ And went and sat in my tent แต่ก็กลับไปนั่งในเต็นท์ก่อนนะครับนะยังไม่ได้เข้าไปในถ้ำ where I could shelter from the rain ซึ่งอาจจะเป็นที่กำบังนะครับนะไม่ให้ฉันโดนฝนนั่นเอง However อย่างไรก็ตาม my tent was being beaten so hard by the storm แต่นะครับเต็นท์ของฉันก็ได้รับอันตรายพอสมควรนะครับนะจากพายุ so hard นะครับ Being beaten นะครับ so hard ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับนะ by the storm that I was forced to go into my cave ดังนั้นฉันก็ต้องจำเป็นนะครับนะที่จะต้องเดินเข้าไปในถ้ำ Although I was still nervous and unsure about the safety of the roof แต่นะครับคิดจะเข้าไปในถ้ำฉันก็ยังไม่มั่นใจนะครับยังเกิดความประหม่าอยู่นะครับนะและก็ไม่มั่นใจ ว่าหลังคานะครับนะของถ้ำนะครับมันจะปลอดภัยหรือเปล่า After some time หลังจากนั้นไม่นาน นะครับ I began to feel calmer ฉันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นนะครับนะสงบขึ้น There had been no more shaking เพราะว่ามันไม่มีแผ่นดินไหวใดๆสั่นเกิดขึ้นแล้ว But แต่ว่า I had made a new plan แต่ฉันก็วางแผนใหม่แล้วนะครับนะ If earthquake happen often on this island ถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาที่นี่บนเกาะแห่งนี้บ่อยๆนะครับนะ then แล้ว I would have to build a new home ฉันน่าที่จะสร้างที่พักอาศัยขึ้นมาใหม่ ไม่น่าจะสร้างอยู่ในถ้ำแห่งนี้ได้แล้วนะครับ เพราะมันอันตราย A cave was not a safe place to live in. การสร้างบ้านเป็นถ้ำนั้นนะครับ คงไม่ปลอดภัยสำหรับอาศัยอยู่แล้วนะครับ This time ดังนั้นตอนนี้นะครับ I would make a hut ฉันน่าจะไปสร้างกระท่อม Surround by a wall แล้วก็สร้างกำแพงเอาไว้ล้อมรอบนะครับ การป้องกันสัตว์ And I would live there without fear และฉันคงจะอยู่ในกระท่อมนั้น โดยไม่มีความกลัวใด ๆ ทั้งสิ้นแล้ว จบนวนิยายเรื่องโรบินสันครูโซนะครับ และก็จบหน้า 116 นะครับนะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ